เรื่องที่จะเล่านี้เนี่ย เกิดขึ้นในประเทศจีนนะ เมื่อสัก100 ปีก่อน ชายตาบอดคนหนึ่ง ไปเยี่ยมเพื่อนนะซึ่งก็ อยู่ไม่ไกลจากบ้าน เป็นเพื่อนสนิทด้วยนะ ก็คุยกันออกรสออกชาติ นะจนค่ำเลย พอชายตาบอดคนนั้นเนี่ยจะกลับบ้าน เพื่อนก็ ยื่นโคมให้แล้วก็จุดให้เสร็จเลย ชายตาบอดก็บอกว่าเนี่ย ฉันไม่ต้องการโคม ฉันเดินกลับบ้านได้ มืดๆยังไงนี่ไม่มีปัญหา แต่เพื่อนก็บอกว่าฉันรู้นะ ว่าแก ไม่ได้ต้องการโคมแต่ว่า มันมีประโยชน์คนอื่น ที่ผ่านไปผ่านมา อย่างน้อยๆเนี่ยก็ช่วยให้ คนเหล่านั้นเนี่ย ไม่เดินมาชนแก ชายตาบอดก็ รับโคมไป ระหว่างที่เดินกลับบ้านก็มันก็ เป็นย่านที่ เป็นย่านชุมชนนะ ก็มีคน ผ่านไปผ่านมา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งจู่ๆนี่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาชนเขาอย่างแรงเลย ชายตาบอดนี่ นะ ล้มขมำเลยนะ แล้วแกก็โกรธมากนะ พูดขึ้นมาว่าเนี่ยตาบอดหรือไง ไม่เห็นโคมของฉันเหรอ คนที่ชนนั่นก็โอ้ขอโทษขอโพยใหญ่เลยนะแล้วก็บอกว่า แต่โคมของพี่นี่มัน ดับไปแล้วตั้งนานแล้วนี่ เรื่องเล่านี้ก็จบเท่านี้นะ สั้นมากเนี่ย เรื่องนี้เขา ต้องการบอกอะไรเรา เขาอาจจะต้องการเตือน ให้เราเนี่ยอย่าได้เป็นอย่าง ชายตาบอดคนนี้ก็ได้ คนส่วนใหญ่ก็ คงไม่ต่างจากชายตาบอดในเรื่องนะ ชายตาบอดเนี่ย เมื่อจะเดินกลับบ้านเขาไม่ต้องการโคม โคมเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับเขาเลย แต่เพื่อนให้โคมแก่ชายตาบอด เพื่อให้นึกถึงคนอื่น เราไม่ต้องการโคมก็จริงนะเพราะเราตาบอดแต่คนอื่นเขายังตาดีอยู่ เขาต้องการแสงสว่าง การที่เราถือโคมนี่มันก็เป็นประโยชน์กับคนอื่น นะที่เราเดินผ่าน แล้วก็มันก็เป็นประโยชน์กับเราด้วยนะเพราะว่า ถ้าเขาเห็นทางเขาก็ไม่เดินมาชนเรา ขณะการชายตาบอดเนี่ย ตอนที่มีคนมาชนเขาเนี่ย นะเขาก็โทษนะคนที่มาชนว่าตาบอดหรือไง ไม่เห็นโคมหรือ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะว่าโคมของเขาเนี่ยดับไปตั้งนานแล้ว แต่ชายตาบอดมองไม่เห็นนะว่าโคมของตัวเองดับ ก็ไปโทษคนอื่นหรือไปโทษ คนที่มาชนตัวเองว่าเนี่ยตาบอด นะซุ่มซ่าม ไม่ระมัดระวัง ถ้าโคมของเขาเนี่ยยังไม่ดับนะก็คงไม่มีใครมาเดินชนนั่นนะ แต่ชายตาบอดไม่รู้นะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าโคมของตัวเองเนี่ยดับไปแล้ว อันนี้ก็เป็นการ นะสะกิดใจเรานะ ว่า เวลามีปัญหาเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ชอบ โทษคนอื่นนะว่าเป็นสาเหตุ แต่ว่าลืมมองตัวเอง ถ้ามองไม่เห็นว่าตัวเองเนี่ยนะเป็น สาเหตุแห่งความผิดพลาดหรือปัญหา เราก็ไม่ต่างจากคนตาบอดนะ ธรรมดาคนเราเนี่ยเวลามีปัญหาเกิดขึ้น เรามักจะโทษสิ่งภายนอก มากกว่าที่จะกลับมามองที่ตัวเอง อย่างเวลาลูกเนี่ยอย่างเวลาพ่อเนี่ยเดิน สะดุดของเล่นที่ลูกวางเอาไว้ กับพื้นเนี่ย พ่อก็จะ ว่าลูกว่าวางของไม่เป็นที่ แต่พอลูกเนี่ยเดินสะดุดหนังสือที่พ่อวางกองไว้บนพื้น พ่อก็ว่าลูกว่าซุ่มซ่ามนะ พ่อเดินสะดุดพ่อก็ว่าลูก นะวางของไม่เป็นที่ แต่พอลูกเดินสะดุดหนังสือที่พ่อวางเอาไว้ แทนที่พ่อจะมองเรา เป็นเพราะเราวางหนังสือไม่เป็นที่นะ หนังสือมันควรจะวางบนโต๊ะบนชั้นไม่ใช่บนพื้น งั้นถ้าลูกเดินสะดุด <coughs> มันก็ไม่ใช่เพราะ ลูกซุ่มซ่ามนะแต่เป็นเพราะเราวางไว้ วางหนังสือไว้ไม่ดีเอง แต่ก็เปล่านะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่า เวลา เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ธรรมชาติคนเราหรือนิสัยคนเราก็มักจะ ไปโทษคนอื่น พ่อโทษลูกว่า วางของเล่นไม่เป็นที่ ตัวเองก็จึงเดินสะดุด แต่พอลูกเดินสะดุดบ้าง เพราะหนังสือของพ่อก็หาว่า ลูกเดินซุ่มซ่าม เวลาเพื่อนผิดนัดนะ เราก็อดไม่ได้ที่จะว่าเพื่อนนะว่า ทำไมไม่รักษาเวลา แต่ว่าเอาเข้าจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเราบอกเวลาผิดก็ได้ นะความผิดไม่ได้อยู่ที่เพื่อนนะ เพื่อนมาตรงเวลา แต่เรา ต่างหากที่บอกเวลาผิด หรืออย่างตัวอย่างที่ท่านสุรินทร์เล่าเมื่อวานเนี่ย ขึ้นรถไฟ จะไปหาดใหญ่ แต่ว่า ขบวนที่ตัวเองนั่งเนี่ยมันไปเชียงใหม่ ชายคนนั้นก็ โทษ คนขับพนักงานขับรถไฟว่าเนี่ย ขับรถผิดขบวนนะ จริงๆไม่ใช่หรอกนะตัวเองอะ ขึ้นรถผิดขบวนต่างหาก เวลามี การงานผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย เราอดไม่ได้ที่จะโทษเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงานนะ ว่า บกพร่องผิดพลาด แต่ว่าไม่ค่อยกลับมามองที่ตัวเองเท่าไหร่นะว่า ไอ้ความผิดพลาดนั้นมัน เกิดจากเราด้วยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเกิดจากเราเต็มๆก็ได้ เราสื่อสารไม่ถูก ที่จริงอย่าว่าแต่ความผิดพลาดหรือปัญหาที่เกิดขึ้น นะต่อหน้าเราหรือที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย แม้กระทั่งความทุกข์นะเวลาเกิดขึ้นกับเราเนี่ยโดยเฉพาะความทุกข์ใจเนี่ย ผู้คนก็มักจะไปโทษสิ่งภายนอก เวลาหงุดหงิด เมื่อได้ยินเสียงดัง เสียงมอเตอร์ไซค์หรือเสียง ริงโทนหรือเสียงคนคุยกัน เสียงหมาเห่า ก็โทษเป็นเพราะเสียงนั้นเราจึงหงุดหงิด แต่ที่จริงเนี่ยเป็นเพราะใจเราเนี่ยไปจดจ่อกับเสียงนั้นใช่หรือเปล่า ไปจดจ่ออย่างเดียวไม่พอนะผลักไสด้วย ผลักไสไปบ่นโวยวายตีโพยตีพายกับเสียงนั้น หรือว่าคิดรบคิดร้ายกับเสียงนั้น ใจเราจึงทุกข์ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเสียงสวดมนต์นะเสียงสวดมนต์ซึ่งบางทีดังกว่า ด้วยซ้ำ แต่ทำไมเราไม่หงุดหงิดนะ เสียงก็ดังเหมือนกันหรือดังกว่า เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงหมาเห่า แต่ทำไมเราไม่หงุดหงิดนะ ก็เพราะเรารู้สึกดีกับเสียงนั้น มันเป็นเสียงแห่งศรัทธาเสียงแห่งความ ศรัทธาซาบซึ้งในพระรัตนตรัย พอเรารู้สึกว่า รู้สึกดีกับเสียงนั้น ใจเราก็ไม่หงุดหงิด อันนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่า ความหงุดหงิดมันอยู่ที่ใจของเรา ที่ปรุงแต่งหรือว่าที่ไปยึดติด อย่างเดียวไม่พอไปผลักไสด้วยไปสู้รบตบมือกับเสียงนั้น เวลาเราเครียดเราวิตกเมื่อรถติดเนี่ย หรือบางคนก็จิตตกนะพอรถติดเนี่ย หลายคนก็อดไม่ได้ที่ไปโทษรถติดว่าทำไมรถมันติด นานแบบนี้ทำไมคนไม่อยู่บ้านทำไมแห่กันออกมา ที่ถนน ไปโทษคนนั้นคนนี้ แต่ที่จริงเป็นเพราะการปรุงแต่งของเราหรือเปล่านะ เป็นเพราะใจเรามโนไป ว่าถ้ารถติดนานกว่านี้ เดี๋ยวเราจะผิดนัดสำคัญ ไปส่งลูกไม่ทันโรงเรียน หรือว่าตกเครื่องบิน ใจที่มโนคิดถึงอนาคตในทางลบในทางร้าย แล้วก็เลยเกิดความเครียดขึ้นมาทั้งๆที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลย อันนี้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะใจเราหรือเปล่า ถ้าเกิดรถติดแต่ว่าเรากำลังสนทนาพูดคุยกับแฟน คุยกับลูกเนี่ย เราไม่หงุดหงิดเลยทั้งที่รถติดเหมือนกันเพราะใจตอนนั้นเรากำลังเพลินกับการพูดคุย ใจเราไม่ได้มโนปรุงแต่งไปถึง เหตุร้ายต่างๆนะที่จะเกิดขึ้นเพราะรถติดถ้ามันติดนานกว่านั้น เวลามีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนะ เราเครียดเนี่ย มันอาจไม่ใช่เพราะปัญหาก็ได้แต่เป็นเพราะเราไปแบกปัญหาเอาไว้ นะหิน มันหนักแค่ไหนถ้าเราไม่แบก เราก็ไม่เหนื่อยไม่หนักเราก็ไม่ทุกข์นะ แต่เป็นเพราะเราไปแบกมันแทนที่จะปล่อยให้มัน นอนอยู่บนพื้น เราไปแบกมัน เราจึงทุกข์นะ แบกหินนี่ทุกข์กายนะ แบกปัญหานี่ทุกข์ใจ ปัญหาไม่ใช่ตัวเหตุให้ทุกข์นะแต่ว่าการที่เราไปแบกมันต่างหาก เวลา โมโหโกรธาเพราะมีคนมาต่อว่า นินทาเรา ก็ไปโทษคนนั้นคนนี้ แต่ที่จริงเป็นเพราะเราไปถือไปยึดในคำพูดเหล่านั้นหรือเปล่า ถ้าเราไม่ถือไม่ยึดไม่แบก นะหรือไม่รู้สึกลบกับมันใจเราก็ไม่เครียด ไม่โกรธไม่รุ่มร้อน ทั้งที่เขาก็ พูดไปนานแล้ว เป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วแต่ใจเราไม่ยอมวางเอง มันก็เลยรุ่มร้อน นี่เป็นเพราะไม่ได้กลับมามองตนนะ แต่ไปโทษคนอื่น ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของคนเรา อย่างที่หลวงพ่อชาท่านพูดว่าเนี่ย ถ้าเราเอามือล้วงลงไปในหลุม ถ้าล้วงไม่ถึงก้นหลุม นะคนร้อยทั้งร้อยก็จะพูดว่าเป็นเพราะหลุมมันลึกนะไม่ใช่เป็นเพราะว่า แขนเราสั้นนะ เวลามีอะไรมากระทบกับเรา มันไม่ทำให้เราทุกข์หรอกนะถ้าใจเราไม่ร่วมมือด้วย อย่างที่เขาเรียกว่าเนี่ย ตบมือข้างเดียว มันไม่ดัง นะเสียงจะดังได้ต้องมีเสียงตบสองข้าง ก็คือว่ามันต้องมีใจของเราเนี่ยที่ไปร่วมไม้ร่วมมือ หรือไปอนุญาต ให้ความทุกข์มันเกิดขึ้นกับใจของเรา พุทธเจ้าเปรียบนะว่าเนี่ยมือที่ไม่มีแผลเนี่ย จับยาพิษก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้ามือมีแผลเมื่อไหร่นะ ไปถูกต้องยาพิษเนี่ยมันก็เกิดอันตราย แม้เวลา เกิด อันตรายขึ้นมานะกับตัวเรา ก็จะไปโทษยาพิษทีเดียวก็ไม่ได้นะมันต้องโทษว่าเป็นเพราะ มือเรามีแผลหรือเปล่า อะไรเกิดขึ้นกับเราก็ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ใจจนกว่าใจของเราเนี่ยจะมีแผล หรือว่าวางใจไม่ถูกเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือความทุกข์เนี่ย ก่อนที่จะไปโทษคนนั้นคนนี้อย่างชายตาบอด ที่ไปโทษคนที่มาชนตัวเอง ต้องกลับมาดูตัวเองเสียก่อนว่า เป็นเพราะ ปัญหา เป็นเพราะเราหรือเปล่า เป็นเพราะโคมไฟเราดับหรือเปล่า หรือเป็นเพราะเราวางใจผิดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นนะ ด้านหนึ่งนะของ แง่คิดนะจากเรื่องเล่า เรื่องชายตาบอด แต่แง่หนึ่งก็อย่างที่พูดไปแล้วนะก็คือว่า คนเราเนี่ย ต้องรู้จักนึกถึงประโยชน์ของผู้อื่น บางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นประโยชน์กับเราหรือมันไม่ใช่สิ่งจำเป็น แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์กับผู้อื่นเราก็ควรทำ ในยามปกตินะเราควรนึกถึงผู้อื่นนึกถึงประโยชน์ของผู้อื่นอยู่เสมอ และที่จริงการนึกถึงผู้อื่นเนี่ยหรือการนึกถึงประโยชน์ของผู้อื่นเนี่ย มันก็มีประโยชน์ ส่งผลดีกลับมาที่ตัวเราเองด้วยนะ ประโยชน์ท่านกับประโยชน์ตนนี้ไม่ได้แยกจากกัน ในยามที่เรามีความทุกข์เนี่ย การที่เรานึกถึงประโยชน์ของผู้อื่นหรือนึกถึงความทุกข์ของผู้อื่นเนี่ย ถ้ามันช่วยนะทำให้ความทุกข์ของเราเนี่ยเล็กลง น้องโยเนี่ยเป็นเด็ก7 ขวบนะอายุ7 ขวบ วันหนึ่งเนี่ยป้าก็ชวนน้องโยเนี่ยให้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ เข้าไปในเมืองนะนครปฐม บอกว่าเจออุบัติเหตุนะ โดนรถชน มอเตอร์ไซค์นี่ก็พังเลยนะ ป้านี่ขาหักไปข้างหนึ่งแต่น้องโยนี่ ป้านี่แขนหักไปข้างหนึ่งแต่น้องโยนี่ขาเละเลยนะ ไปข้างหนึ่ง ก็รีบ พาทั้งสองคนเนี่ยพาส่งโรงพยาบาล ตลอดทางเนี่ยป้านี่ร้องโอดโอย แต่น้องโยนี่นิ่งเลยนะไม่ร้องเลย จนถึงโรงพยาบาล ก็เข้าห้องผ่าตัด หมอผ่าตัดเสร็จ หมอก็ถามน้องโยว่าทำไมน้องโยไม่ร้องเลย น้องโยตอบดีนะน้องโยตอบว่า กลัวป้าเสียใจครับ น้องโยรู้ว่าถ้าตัวเองร้องโอดครวญเนี่ยนะ ป้า ก็คงจะทุกข์จนจิตสลายเลย เพราะว่าเป็นคนพาน้องโยมาประสบอุบัติเหตุ ลำพังป้านี่ก็ทุกข์หนักอยู่แล้วนะเพราะว่า ไอ้แขนที่หักเนี่ย น้องโยเนี่ยสงสารป้านะ ไม่อยากให้ป้านี่ทุกข์หนักกว่านี้ ก็เลยอดกลั้นนะ ไม่ร้อง ทั้งที่เอา อาการตัวเองเนี่ยหนักกว่าป้าสิ นอกจากความอดกลั้นแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็การที่น้องโยเนี่ยนึกถึงป้าเนี่ยก็ทำให้ ความทุกข์ความเจ็บปวดของตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พอทนไหว จนกระทั่งนะไม่ร้องนะไม่โอดครวญ ถ้าน้องโยเนี่ยนึกถึงตัวเองนะว่าโอ้ย ถ้าเกิดฉันพิการไปตลอดชีวิตนี่ฉันจะทำยังไงฉันจะเล่นบอลยังไง ฉันจะวิ่งเล่นได้ยังไง แล้วฉันจะหาแฟนได้ไหม ถ้าน้องโยคิดถึงตัวเองนะน้องโยก็ คงจะร้องนะสนั่นโรงพยาบาลไปเลย แต่น้องโยเนี่ยนึกถึงป้า ไม่อยากให้ป้าเสียใจมากกว่านี้ นะความเจ็บปวดของตัวเองก็เลยกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย มีผู้ชายคนหนึ่งนะ แกประสบ ภาวะล้มละลาย ช่วงเศรษฐกิจตกต่ำเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็หนี้ก็เยอะมาก แล้วก็มีปัญหาครอบครัว หาทางออกไม่เจอก็เลยคิดจะฆ่าตัวตาย โดดจาก คอนโด ซึ่งสูงเนี่ย เรียกว่าเป็น10ชั้นเลย ตอนที่จะโดดนี่ตอนที่ตัดสินใจจะโดดนี่มันก็ประมาณสักใกล้ๆสว่างแล้ว ก็ เตรียมโดดแล้วนะ แต่พอ มองลงมาข้างล่าง ก็เห็นวินมอเตอร์ไซค์สองคนเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ ตรงจุดที่แกจะโดดลงมาพอดี เมื่อแกก็เลยนึกถึงคำสอนของแม่ว่าเนี่ย ว่าถ้าจะทำอะไรเนี่ยอย่าให้คนอื่นเดือดร้อน ประโยคนี้ทำให้แกเนี่ย เปลี่ยนจุดที่จะกระโดด แทนที่จะกระโดดลงมาเลยนะ แล้วก็อาจจะตกลงมาทับสองคนนั้นตาย แกก็ขยับจุดที่จะโดดลงมา ในช่วงที่ขยับเนี่ยก็ไปเหลือบมองเห็นท้องฟ้า ตอนนั้นมันกำลังจะ สว่างนะ แสงทองนี่กำลังสาดไป เราเห็นพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้น จิตใจที่หดหู่นะมันเกิดมี กำลังขึ้นมาเลยนะ เพราะคงได้คิดว่าเนี่ย ไอ้ความมืดมนในชีวิตของตัวเนี่ยมัน ไม่ใช่ของยั่งยืน สักวันหนึ่งก็อาจจะ สว่างไสวเหมือนกับท้องฟ้านะ ที่ตอนนี้เริ่มสว่างแล้ว ก็เลย นะเกิดมีกำลังใจขึ้นมา เกิดมีความหวังขึ้นมา เลยตัดสินใจนะ ไม่โดดตึก ตอนหลังแกก็นะกลับมา นะ กู้ฟื้นฟูนะ เศรษฐกิจของตัวนะจนกระทั่ง หนี้สินก็หมดไปแล้วก็กลับมาตั้งเนื้อตั้งตัวได้ใหม่ แกก็เลยนึกขอบคุณนะ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยว่า นี่เพราะคำสอนของแม่นะ ทำให้แกเนี่ยนะไม่ฆ่าตัวตาย แม่สอนว่าอะไรแม่สอนว่าทำอะไรอย่าให้คนอื่นเดือดร้อน เพียงแค่ ชะงักนะไม่โดดลงมา ในช่วงวินาทีนั้นเนี่ยได้เห็นแสงเงินแสงทอง นะจิตมันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลย ถ้าหากว่าไม่นึกถึงคนอื่นนะ ชายคนนี้ก็คงจะ จบชีวิตไปนานแล้ว ให้การนึกถึงคนอื่นนี่มันช่วย เตือนสติแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราได้ไม่น้อยเลย มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเป็น ชาวญี่ปุ่นอันนี้เรื่องนี้ก็100 ปีแล้ว ชีวิตเธอลำเค็ญมากตั้งแต่เล็ก พ่อแม่ก็ยากจน ต้องขายลูกนะให้คนอื่น คนญี่ปุ่นสมัยก่อนนี่มีลูกเยอะนะ ถ้ายากจนมากๆนี่ก็ต้องขายลูก นะจะได้ลด ปากท้อง แล้วก็จะได้มีเงินมาเจือจาน ลูกคนอื่นซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นลูกชาย เด็กคนนี้ก็ถูกขายไปอยู่กับคนอื่นก็ชีวิตก็ลำบากต้องใช้แรงงาน ตอนหลังก็ ไป ทำงานเป็นคนใช้หญิงคณิกาพวก เกอิชาเนี่ยที่เกียวโต ก็ถูกเขากดถูกเขาขี่ถูกเขา กลั่นแกล้งต่างๆนานาแกก็ทน จนกระทั่งเป็นสาว แต่ตอนหลังเนี่ยชีวิตเนี่ยเจอความพลัดพราก นะ น้องที่รักก็ตาย แฟน ของตัวเองก็ตาย ชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว อยู่ไปก็ทรมาน ถูกเขา เบียดบังเอาเปรียบ แล้วเลยคิดฆ่าตัวตาย เดินไป อย่างไร้จุดหมายนะเข้าไปในป่าช่วงหน้าหนาว หิมะตกนะก็คิดว่าจะไปตายในกองหิมะ แต่ว่าปรากฏว่ามี นะ ชายชราคนหนึ่งไปเจอ แกไปหาของป่าแล้วก็ไปเจอ แล้วก็ช่วยชีวิตเนี่ยอิวาซากิเอาไว้ได้ และพอได้ฟังเรื่องเล่า ของเธอก็เลยบอกว่าเนี่ย คุณลุงนี่แกก็บอกว่าเนี่ย คนที่คิดถึงแต่ตัวเองเนี่ยมันคิดอยากตายทั้งนั้นแหละ พูดเตือนสติแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีวิธีหนึ่งที่อยากจะ แนะนำนะ อยากให้ลองทำดูถ้าหากว่าทำแล้วยังอยากจะฆ่าตัวตายก็ ให้มาบอกนะฉันจะช่วยให้เธอตาย สมใจ สิ่งที่ ชายชราคนนั้นแนะนำก็คือ ให้กลับไป ที่เมืองแล้วก็ ตั้งใจช่วยเหลือคน ที่เขาเดือดร้อน อย่างน้อยวันละคน ให้ลองทำสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่า2 อาทิตย์นะ ลองดู ไอ้บาสเกะก็ได้คิดนะ แกก็เลยทำตามที่ คุณลุงแนะนำ กลับไปแกก็ตั้งใจว่าจะช่วยเหลือเด็กที่ยากจน วันละคน วิธีช่วยก็คือ สอนให้อ่านออกเขียนได้ เพราะว่าเธอรู้ว่าเนี่ยถ้าอ่านออกเขียนได้เลย ก็จะมีโอกาสก้าวหน้าได้ ทีแรกก็ซื้อหนังสือให้นะแต่ตอนหลังก็สอนให้ด้วยตัวเอง คนญี่ปุ่นนี่เขารักการศึกษาอยู่แล้ว แกก็ทำเงี้ยนะ ทุกวันทุกวัน แล้วก็สุดท้ายก็เลยไม่มีความคิดที่จะฆ่าตัวตายเลย ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองมันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไป อีกอย่างหนึ่งการได้ช่วยคนอื่นมันทำให้มีความสุข ไอ้ความทุกข์ที่มีอยู่มันก็เลยนะ เจือจางลงไป งั้นการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันก็สุดท้ายก็ย้อนกลับมาช่วยตัวเองนะ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยเมื่อรักษาผู้อื่นก็ชื่อว่ารักษาตน เมื่อช่วยเหลือผู้อื่นก็เท่ากับว่าได้ช่วยเหลือตัวเองด้วย ช่วยความทุกข์ลดลงช่วยลดอัตตาช่วยลดกิเลส นะ ซึ่งมันก็ช่วยทำให้ จิตใจเจริญงอกงามมากขึ้น มันก็ไปด้วยกันนะเมื่อเรารู้จักหันมามองตนอยู่เสมอ โดยเพราะถ้ารู้จักขัดเกลา กิเลสในใจ ขัดเกลาความเห็นแก่ตัว เมื่อความเห็นแก่ตัวลดน้อยลงเมตตากรุณาก็มากขึ้นกว้างขึ้น ก็จิตใจอยากจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นึกถึงประโยชน์ของผู้อื่น ให้ความทุกข์ของตัวเองก็จะลดลงนะมันเกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมาแบบนี้แหละ อันนี้คือนะ คือแง่คิดนะที่น่าจะ ได้นะจากนิทานนะเรื่องนี้คนตาบอด แม้เขาไม่ต้องการโคมไฟนะแต่ว่าโคมไฟก็มีประโยชน์สำหรับคนอื่น อย่างน้อยก็ ไม่ให้คนอื่นมาเดินชน แต่ถ้าจะมีใครมาเดินชนนะก็อย่าไปโทษเขานะให้กลับมาดูว่า ให้เป็นเพราะโคมไฟของเรามันดับหรือเปล่า เอาละชาตินี้เพียงเท่านี้กราบพระ